สวัสดีครับ วันนี้ก็พับกบนะครับ พบกับอีกแล้วนะครับสเลิฟนะครับ ตีทุกค่ายนะครับช่วงนี้ ก็เมื่อวานนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานที่เราคุยกันเกี่ยวกับ มีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กองอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ แผนกข่าวอากาศนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกถึงขอบเขตการให้บริการของ แผนกข่าวอากาศ ง่ายๆก็ข่าวอากาศเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ แผนกข่าวอากาศนะครับ เราอ้างอิง ตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนนะครับ แห่งประเทศไทยฉบับที่ ยี่สิบห้า ว่าด้วยการขอและออกใบรับรองบริการการเดินอากาศ และ ประกาศสำนักงานการบินพลเรือนเรื่องมาตรฐานการให้บริการด้านอุตุนิยมวิทยาการบินนะครับ ก็จะมี ขอบเขต ดังนี้นะครับ ในขอบเขตแรกนะครับ ก็จะมีจะเป็นของ Aerodrome Meteorological Office นะครับ หรือ เอ เอ็ม โอ ตัวนี้ครับ เอ เอ็ม โอ นะครับ ก็คือมันคืออะไรครับ มันก็คือ เจ้าหน้าที่พยากรณ์นะครับ เจ้า หน้าที่ พยากรณ์อากาศนะครับ มันก็คือเจ้าหน้าที่พยากรณ์อากาศ การทำงานของเขาก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายละเอียดของมันมีอะไรบ้างครับ รายละเอียดของการให้บริการเนี่ย ก็จะมี Terminal Aerodrome Forecast หรือข่าว taf ที่เรารู้จักกันนะครับ การพยากรณ์อากาศนะครับ ข่าว taf VTBU ของ VTBU ก็คือ ของสนามบินอู่ตะเภา ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยครับ ออก สี่ ครั้ง สี่ ครั้งนะครับ สี่ ครั้ง เพราะฉะนั้น สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ ครั้งก็จะเป็น ออกทุกๆ หก ชั่วโมง มีอะไรอีกครับ มี Take off Forecast ออกวันละสองครั้ง โดยมีเวลา ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ และ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ อย่าลืมนะครับเป็น ยู ที ซี เพราะฉะนั้นเป็นเวลาไทยเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ก็เป็นเวลาบวกเจ็ดเข้าไปก็เป็น เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้ากับ สามทุ่มนะครับ ต่อไปเป็น ข่าวตัวที่สามครับ รายละเอียดของมันคือ Landing Forecast and Ten Forecast นะครับ ตรงนี้ อืม ตัวที่สี่เป็นอะไรครับ เป็น Aerodrome Warning คืออะไรครับ Aerodrome Warning ก็คือการ Aerodrome Warning ก็คือในบริเวณสนามบินนะครับ ถ้ามีเกิดสภาวะ ที่ไม่ปกติ สภาพอากาศที่ไม่ปกติขึ้นมานะครับ มันก็จะมีคนทำงานอยู่ที่กราว เราก็ต้องแจ้งเตือนครับ ก็คือ Aerodrome Warning นะครับ เจ้าหน้าที่พยากรณ์ก็ต้องบอก ตัวที่ห้าคือ Wind Shear Wind shear นะครับ Wind shear warning นะครับกับ Wind shear alert นะครับ Wind shear ก็คือลมเฉือน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในละเอียดในคลิปต่อๆไป แล้วก็จะมี Service for Operators and Flight Crew Members นะครับ ก็จะมีการร้องขอ Flight Documentation นะครับ มีการบรรยายสรุปข่าวอากาศให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ สุดท้ายตัวสุดท้ายเป็นการพยากรณ์อากาศ Low Level Flight นะครับ on request นี่คือขอบเขตหลักๆของเจ้าหน้าที่พยากรณ์นะครับ ต่อไปตัวที่ สอง คืออะไรครับ Aeronautical Meteorological Station หรือ เอ เอ็ม เอส อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจอากาศนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจอากาศทำงานเหมือนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออกอะไรครับ มีออกข่าว METAR ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ METAR คือข้อมูลอุตุสารประกอบอุตุนิยมวิทยานะครับ แต่ที่ที่อู่ตะเภาเนี่ยได้มาจากเครื่องมือนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ เช่น อุณหภูมิความกดทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ speci ก็คือข่าวที่สภาวะที่ไม่ปกตินะครับ ส่วน local routine report นะครับ เป็นการรายงานประจำสนามบินนะครับ เฉพาะสำหรับเผยแพร่ที่สนามบินนะครับ local special report ก็เหมือนกันไม่ปกตินะครับ ตรงนี้ก็หลักๆแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ มีทั้งเป็นของเจ้าหน้าที่พยากรณ์นะครับ และก็เจ้าหน้าที่ตรวจอากาศ ทั้งคู่เข้าเวรคู่กัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบเขตของเจ้าหน้าที่พยากรณ์มีอะไรบ้างนี่ครับ ต่อไปเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจนะครับ มีอะไรบ้างสำหรับอู่ตะเภาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเราอ้างอิงตามสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ ฉบับที่ ยี่สิบห้า นะครับ และประกาศสำนักงานการบินพลเรือนเรื่องมาตรฐานการให้บริการอุตุนิยมวิทยา เรายึดสองข้อนี้นะครับ มาเป็นตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ละ พรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับ วันศุกร์หยุดกลับบ้านนะครับ ก็เดินทางกันปลอดภัยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ